สอง
พูดถ่ายเร็ว
เดี๋ยว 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 มา หนึ่ง เอาใส่ถัง เอาใส่สอบ เอาใส่สอบ
พี่ตัวหนึ่งกันยัง ชมพู่มันจะหลุด
ไม่ต้อง เอามา เอามา เอาใส่สอบ มันสิได้หรอ เอาใส่สอบ เอาใส่สอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงครับ พามาหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาที่หนองเลิงครับ บ้านเลิง ตำบลโคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ ครับ นี่คือหนองเลิงครับ บ้านบ่าวอีสานเองครับผม พามาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นว่าอยากกินก้อยบักหอยครับ ก็เลยพากันมาหาหอยไปก้อยครับ มากับทีมงานแม่บ้านนี่แหละครับ บรรยากาศดีครับ บ้านบ่าวอีสานเองครับ หนองเลิงครับผม นี่เป็นหนองเลิงครับ ฝั่งนั้นจะเป็นบ้านกูทองเด้อครับ เป็นเขตอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับ ฝั่งนั้นเป็นเขตรอยต่อชายแดนพอดีครับ มื้อนี้ลมแฮงครับ อุปกรณ์ที่เอามามื้อนี้ก็มีนี่ครับ ผ้าเขียว เอามาสำหรับสอนบักหอย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีคนลงนำบ่ครับ อาจสิได้ลงผู้เดียวครับ ครับ บรรยากาศข้างหนองข้างห้วย ลมเย็นสบายครับ บรรยากาศดีมื้อนี้ บ่เว้าก็ได้ ถ่ายไปเลย เดี๋ยวค่อยไปถ่าย เอ๊ะ ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้ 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 เจ้า เจ้า เจ้า
ถ่าย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง เอาไว้นั่นแหละ อย่าเพิ่งจับ
เอา เออ เออ
หาบักหอยก่อน
มันยากเจ็บไหม
ซับสีแรก
นี่บ่บอกไหม บาทนี้
เสียวปลาไหล
แล้วปุ้มเป็นอะไรอ่ะ
กลัว
กลัว ได้
มามาคู่มา
ปลาไหล
ถ่ายแล้วนะ ไปถ่ายในถัง
ปลาไหล
เศร้าไปเจอปลาไหล มีหอยแมงนางงามวะ
อยู่นี่ก็มี เอียง ปลาไหล ไหน แม่ ไปแล้ว แม่ โอ้ยมือ โอ้มือ อ้วน
แมงเหยียบ
อะไร บาดไหม
ปลาไหล
คุ้มค่า คุ้มค่า เหยียบตีนลูกว่ะว่าหั่น เหยียบมือลูก แย่งปลาไหลออก
เอานั่นแล้ว เอาถังนั่นแล้วทับ
เก็บมาละลูก นี่หนูจะกินให้มันได้เด้อตัวนี้
ต้มใส่ชมพู่พอดีเลยเนี่ย
โอ้ พอดีต้มจอย เรียบร้อยเลย โอ้ย ได้ปลาไหลสามตัว ใครว่าไปใส่บังตัวนี้ โอ้ย
โอ้
ไปเด้อ
น้ากุ้งคือเสีย ปลาค่อติ
เอามาสนมันน่ะ แม่นปลาค่อหรือแม่นหยังล่ะ เอามาบักดำยืนคือมันเลิก น้ำนะนี่ ตรงนี้น้ำนะ เอาออกได้บ่นี่ บ่ได้บ่นี่ เขาต้องปักปักลึกเลย น้ำเด้อนี่ ปูเมย ดึงมันก็จะออก
เออ สุดตาหนู
ขอขาดพี่นี่ไปเลย
แม่นๆ เดี๋ยวยามันออก
มันออกแล้ว
เนี่ย โอ้ ทางนี้มันลงเนาะ ไอ้พี่เนตดึงไว้ส่วนตรงนั้น เทิง
ส่วนพุ่นเด้บัดนี้
มันลงมาเอาอย่างนี้ ลงมาเอา
ส่วนนี้เด้บัดนี้ ได้ไหมผู้ ได้ช็อตนี้ไหม
ได้ ได้
บอกว่าได้ มันติดแน่
โอเค เดี๋ยวเด้อ ขึ้นไปยังไงก่อนไปเอาออก
สอง
ชมพู่ถ่ายเร็ว ถ่าย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวทางให้
ได้กินไรตัว
เดี๋ยว
ปล่อยไม่ได้มันวิ่งตุยลุยเลยเนี่ย
ใช่
พี่ใส่อ่ะ
เห็นปลาไหลกูเล่น
จับทางนี้ไว้ ตัวใหญ่
ป้าพี่
สนุกจังเลย
ปลาไหลตัวใหญ่
พี่ใส่ปลาไหลอ่ะ
อุ้ยตกใจ
เดี๋ยวพ่อหาอยู่
ตัวยังนะแม่
ไม่ได้กินแม่ดอกลูก มันเหมือนย้อนแสงนะฮะเราไม่รู้ว่าภาพอยู่ไหน
นี่ไงเห็นแล้วอยู่ใต้ตรงที่พี่กำลังหานี่แหละ
ตื่นเต้นค่ะ เจอไหลค่ะ
ไหลไหลปลาไหล ไหล
มันจะโดดออกคู่ป่ะวะ
โอ้
ออกเยอะแล้ว
ปาดหอยกะไง
หอยกันไง
หอยกะไงไหลกะไง
หอยใหญ่ปลาไหลโต เฮ้ยตัวน้อยตัวน้อย
สองตัวนี่สองตัว
พอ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 
ชมพู่ไม่ต้องให้พ่อจับ
โอ้
คนละตื่นเต้น เสียงมาจากคนนี้ค่ะ เดี๋ยวชมพู่เอาออกก่อนเอาถังออกก่อนลูก
ใส่ขี้เกลือ
เฮ้ยเอามาหนีไหม
เห็นอยู่น้องมากินนวลน้องเห็นแบบ
มันหมุนอยู่ใต้ละ
มันจะโดนมันจะเต้นออกทางนั้นดิ
เส้นสายเตียเด้อ ผู้จับไว้
เอาเด้อรู้สึกเตะไปเด้อหนึ่งสองสามตั้ง ตั้ง
อุ้ยมีหลายตัววะมีอีกตัวนึงตัวน้อยๆนี่
ปุ๊บแต่ว่ามัน
ไม่เอา
ได้หอยไงหอยหนึ่ง
โอ้ยมันเอา
นั่นหน่อยหนึ่ง เออได้ละ ว่าไหม
หอย
หอย
มัน
อ๋อไม่ออกสอง
สิออกงูใด
ห้ามขาด
มันอยู่เหอะใหญ่ๆนี่แหละ
เออเตะมาหนึ่ง
มาเด้อ
เชี่ยนี่เดี๋ยวหอย
เฮ้ ยเอาใส่ถังเอาใส่สอบเอาใส่สอบ
พี่ตัวนึงอะยาย พี่ตัวนึงกับยาย
ชมพู่มันจะหลุดมือ
มันจะไม่ ต้องเอามา
พ่อเอาใส่สอบมันสิเลียนออกเอาใส่สอบเอาใส่สอบ
โอ้ ย มีสองตัวเด้ตัวนึงอยู่ทางไอ้ปุ่มพุ่น
โอ้ ตัวใหญ่
มันสิออกจากทาง
เอาใส่สอบเอาใส่สอบ
ใส่สอบ
พี่ได้จับสอบไว้
จับสอบไปเด้อ
ไปไป
เอาอันนี้มาแล้วก็จับ
ว้าย
หมดยังหมดยัง
เอานี่เอานี่มา นี่
ตาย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 
มันมีอีกอยู่ปลาไหลมีอีกอยู่จับไว้จับสนไว้
ไม่ใช่พ่อนะ เอาหรือยัง
เอาแล้ว
ครับหลังจากที่เขาสอนมาได้3ก้อน
พูดดังๆ
ก้อนนี้ก้อนสุดท้ายครับพอแล้วครับผมพ่อกินแล้ว ไหม ก้อนสุดท้ายครับอู้
หอยใหญ่
หอยมีแต่หน่วยใหญ่
นี่หยัง
ใช่ปะอะไรนะ
ว้าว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 
นี่ดิ
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาไหลปลาไหล
ใช่ป่ะ หอยอยู่เป็นคู่
อุ้ยสองคน
อุ้ยชมพู่
ยัง
ปลากระเป้าปลากระเป้า
เป่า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 ทีมาทีมันเบีย
เฮ้ย
เดี๋ยวบอบไอ้นั่นมันสิ
เป่าปัน เป่า
ยังนั่น
ไอ้มันพอ ปลากระเป้าปลากระเป้า
โอ้ อนุญาต
อันนี้ปลาเป้าครับเคยเห็นป่ะครับพี่น้อง ปลากระเป้า
ว่าชมพู่ทวง
เวล
บ่ค่อยมีเลยเด้นี่
ว่าอะไรพี่ว่าฟ้า
าเขาจับมันสิไข่ขึ้นจังซี่ครับ
เออ
ถ้าเขาจับ
สวยอย่าไปเด็กอย่าไปเด็ก
มันห่องน้ำเด่นปะ เป่าปากด้วยจุบปากด้วย
ปล่อยมันครับปล่อย
ไปแล้ว
เอา
ตายไปดูชมพู่
จบ
ไป
ไปแล้ว
ลงแล้ว
แล้ว
เด
ป้า
้
จักปีแล้วนี่หัวจะเห็นมันอีกเทื่อนึงนี่เป่าๆนี่
ลงมาเลย โมกี้ลงมาเลย มาเลย เอาโดดลงมา ล้างกี่ล้าง อ่ะ ว้า
น้ำเปียกคอเลย
หลังจากที่เขาสอนแล้วครับเขาก็เอาผ้ามาล้าง ผ้าเก็บผ้า ก็ถือว่ามันอยู่ครับมื้อนี้ ว่าจะเอาแต่บกหอยได้ฮอดปลาไหลครับ <laughs> ได้ฮอดปลาไหลไปต้มโอ้มันอีหลี ว่าสิมาเอาแต่บกหอยได้ครับนี่ อุดมสมบูรณ์อีหลีครับ นี่ครับหนองนึ่ง บ้านบ่าวอีสานนี่ครับอยู่นี่ล่ะบ้านเลิง ครับพี่น้องครับ การหาอยู่หากินมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ ได้บักหอยครับ บักหอย เครื่องสอบ ว่าสิมาเอาบักหอยครับ ได้ปลาไหลครับ ปลาไหล โอ้ หลายตัวอยู่ครับผม หมานคัก หาอยู่หากินมื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงครับ อยู่เลิงครับผม หนองเลิง บ้านบ่าวอีสานเองครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่เราได้บักหอยมาก็ประมาณนี้แหละครับ เราก็มาแกะเอาแต่หัวมันครับบัดนี้ แกะเอาแต่หัวมัน ไปก้อย ไปลาบ ไปย่างครับ เฮ็ดได้หลายเมนูครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาไหลครับ ปลาไหลขังไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดกินมื้อรุ่นครับ ปลาไหล มื้อนี้เราเมนูลาบหอยก้อยหอยไปก่อนครับมื้อนี้
ถ่ายรูปอ่ะ
ครับ หลังจากที่เราได้เป็นหัวหอยมาครับ ก็เอามาคั่นเกลือครับ มาล้างใส่เกลือ ล้างออกครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยคั้นใบตะไคร้ครับ ใส่เกลือแล้วก็คั้นใบตะไคร้ออก ให้มันคาวมันออกครับ ครับ หลังจากที่ล้างน้ำเกลือกับน้ำใบตะไคร้ออกแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม สะอาดครับ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปซอย แล้วก็เอาไปลวกน้ำให้มันสุกครับ ครับ อันนี้ซอยใบตะกร้อยครับ ตัวนี้ ส่วนอันนี้เพิ่นจะเอาไปย่างครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว ครับ กำลังย่างครับ ส่วนย่าง ย่างจนว่าให้มันเหลืองๆ สุกๆ พู้นล่ะครับ
แม่นไปหลายคน
เอาครับ
สิได้หลาย
ย่างหอยสุกแล้วครับ มาอยู่มากินนำกันครับ ย่างหอย ครับ มาอยู่มากินนำกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยหอย เอา มาอยู่มากินนำกัน มักคลิปนี้จั่งใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม ในช่องบ่าวอีสานบ้านเลิงครับ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ